ต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสด้วยลุคพี่ใหม่ดาวิกาลุคนี้ มาดูกันว่าเราจะไหวบอเริ่มจากการใช้สีน้ำตาลอ่อนอันนี้นะคะ ลงไปทั่วเปลือกตาบนแล้วก็ใต้ตาล่าง ในรูปเนี่ยมันเป็นมุมที่ค่อนข้างไกลนะ เราเห็นสีเมคอัพไม่ค่อยชัด เพราะฉะนั้นเราก็จะแต่งตามความเข้าใจของเราเลยนะ เอาแปรงสะอาดนะคะมาเกลี่ยเก็บขอบของสีด้วย ลงสีน้ำตาลเข้มนะคะ ไม่ให้เกินชั้นพับตานะ แล้วก็ค่อยๆ blend ให้เขามีความฟุ้งเข้าหากัน ตาล่างนะคะก็จะเน้นที่หางตาเป็นหลัก แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยเข้ามาที่หัวตา แตะสีน้ำตาลที่ติดความเทาๆนะคะ มา cut crease ที่หางตาแบบนี้เลย ส่วนใต้ตาเนี่ยเราก็จะเน้นที่หางตาเป็นหลัก ใช้ shimmer สีทองนะคะ ลงไปที่กลางตา ตามด้วย shimmer ที่เป็นสีขาวบริเวณหัวตาเลยจ้า ปกติเราจะเขียนอายไลเนอร์ให้ชิดโคนขนตา แต่ว่าลุคนี้เนี่ยเราจะเขียนให้มีความหนาขึ้นมานิดนึงนะคะ ตาเราจะได้ดูกลมโตนะ ส่วนหางตาเนี่ยเราก็จะวาดไปตามเส้นตาแล้วก็ค่อยๆ wing หางเขาขึ้นแบบนี้ จากนั้นนะคะก็ไปดัดแล้วก็ปัดขนตาเพื่อเพิ่มเส้นตา ติดขนตาปลอมเขียนคิ้วแล้วก็เดี๋ยวกลับมาจ้า ใช้สีส้ม2เฉดนี้นะคะในการปัดแก้มโดยที่จะปัดเฉียงขึ้นไปนะ หน้าเราจะได้ดูยกกระชับมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ปัดพาดที่กลางจมูกด้วย touch up ผิวกันด้วยแป้ง correcting จาก 4U2 นะ เพิ่มฟิลเตอร์ให้กับใบหน้าของเรานะคะ ผิวจะได้มีความเบลอแล้วก็นวลมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ ลิปวันนี้นะคะ เราก็จะใช้สีที่ออกไปทางโทนส้มนะ ลงสีส้มอ่อนนะคะทั่วริมฝีปาก จากนั้นนะคะเติมสีแดงอมส้มๆนะคะ เข้าไปด้านในเพื่อเพิ่มมิติให้กับปากของเรา ตรงนี้ใครจะทำหรือไม่ทำก็ได้ ไปใช้ contour นะคะ มาแตะให้สีลิปมีความอมน้ำตาลขึ้นนิดนึง เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไป finish look กันค่ะ มันก็เป็นไปได้อยู่นะลุคนี้เนี่ย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะจ๊ะ